สวัสดีครับ จะพามา ดูห้อง Duplex ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น 34 นะครับ ห้องลูกค้าวันนี้เป็นห้อง Duplex นะครับ 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ สวยกริบๆเลย ข้างล่างนะครับ จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ พร้อมห้องเมดแม่บ้าน ความพิเศษของการตกแต่งที่นี่นะครับ ที่ฝ้าเพดานนะครับ จะมีการตกแต่งเป็น glitter นะครับ เป็นไฟวิบวับวิบวับไปมาเหมือนอยู่บนดวงดาวเลย พาไปดูห้องครัวก่อนนะครับ Duplex ที่คอนโดเบล แห่งนี้นะครับ จะมี ห้องแม่บ้านด้วยนะครับ นี่เป็นครัว ตกแต่งมาครบเรียบร้อยนะครับ เป็นห้องใหม่อายุไม่ถึง1ปีเลย ยังไม่เคยอยู่ มีตู้เย็นด้วยนะครับ มีประตูที่ครัว ตอนนี้เป็นส่วนของเมดโซนนะครับ นี่เป็นห้องน้ำเมดนะครับ แล้วก็ มีห้องนอน ห้องนอนแยกห้องน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเมดคนไหนมาอยู่นะครับ วิวดีมากเลย เวทเมทที่นี่ได้วิว ตรงข้ามเป็น Fortune Tower นะครับ นี่เป็นห้าง Fortune Tower สถานทูตจีนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนทั้งสองห้องข้างล่างนะครับ มีการบิวตู้เสื้อผ้าแนว Luxury นะครับไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกห้องมีวิวนะครับ มีระเบียง ห้องนี้วิวเป็น Fortune Tower นะครับ ถนนเส้นรัชดา นะครับ สถานทูตจีนมองเห็นหมดเลยนะครับ เรามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ทุกห้องมีระเบียงหมดเลยนะครับ เป็นวิว Fortune Tower นะครับ มีการบิวตู้เรียบร้อยนะครับ เป็นคอนโดใหม่นะครับ ห้องนี้ ข้างล่างห้องนอนห้องสองจะใช้ห้องน้ำแชร์ร่วมกันนะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำใหญ่นะครับ ที่ห้องรับแขกนี้นะครับ หน้าต่างเนี่ยจะหันออกทางทิศ ใต้นะครับ ออกเฉียงไปทางตะวันตกหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 กันนะครับ เป็น Duplex นะครับขึ้นมาชั้น 2 ข้างบนนี้จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัว นี่เป็นแชนโดเลียนะครับ เริ่มที่ห้องแรกกันเลยครับ เนื่องจากเป็น Duplex นะครับ นี่เป็นประตูทางเข้าห้องนะครับ ที่ชั้น 35 เลยนะครับ ก็ ถ้าไม่อยากเดินเข้ามาตรงห้องส่วนกลางชั้น 34 ก็เปิดประตูเข้ามาได้เลยครับ แสดงว่า Duplex ก็จะมีประตูทางเข้า 2 บานนะครับ ชั้น 34 กับ 35ห้องแรกนะครับเป็นห้อง Master Bedroom มีการตกแต่งครบแล้วนะครับ ตู้เสื้อผ้ายังไม่เคยใช้เลยนะครับ เป็นแบบบานคู่นะครับ ม่านที่นี่ให้มาเป็นม่านไฟฟ้านะครับ เป็นแบบรีโมทนะครับ ข้างล่างก็เป็นรีโมทไฟฟ้าเหมือนกันนะครับที่ม่าน แหม ทันสมัยจริงๆ นี่เป็นห้องน้ำ ของห้อง master นะครับ มีอ่างจากุชชี่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ shower มีอีก2ห้องนะครับ เป็นวิวเซ็นทรัลนะครับห้องนี้ เป็นวิวเซ็นทรัลพระราม 9นี่ห้องน้ำของเขานะครับ ก็จัดไว้ใหญ่นะครับ มีตู้โชว์ในห้องนอนด้วยนะครับ ห้องที่ มีห้องน้ำส่วนตัวเรียบร้อย พร้อมให้อยู่ครับที่นี่ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แอร์ทุกห้องตู้เสื้อผ้า เตียง ทีวี ตู้เย็น ครบครับ